ราศีใดและคนเกิดวันใดนะคะ ที่จะมีโชคดีค่ะ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูในช่วงนี้เลยนะคะ เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูรักใคร่นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะห้าราศีแล้วก็สี่วันเกิดด้วยกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ส้มขอให้ทุกคนนะคะ คอมเมนต์นะคะ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ รับความโชคดีนะคะ แล้วก็ฝากกดหัวใจนะคะ กดแชร์ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของส้มด้วยค่ะ ราศีนะคะที่โชคดีมากๆค่ะ มีคนมาอุปถัมภ์ในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีดาวศุกร์นะคะ เข้ามาอยู่ในภพที่ดีในเรือนชะตาที่ดีนะ ก็จะเป็นห้าราศีนี้นะคะ ก็คือราศีกุมค่ะ ราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ราศี มิถุนค่ะ ราศีเมษค่ะ และราศีมังกรนั่นเองค่ะ ห้าราศีด้วยกันนะคะสำหรับคนเกิดวันนะคะ ก็จะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาววันอังคาร ชาววันพุธกลางวัน และชาววันพุธกลางคืนด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกๆวันเกิดแล้วก็ทุกๆราศีนะคะ มีความสุขนะคะ รับสิ่งดีๆไปค่ะนะขอให้มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูดวงเปิดนะคะ แล้วก็มีแต่ความโชคดีร่ำรวยกันแล้วกันค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน